พี่น้องคือคนที่เราควรช่วย หรือบางครั้งเราไม่ควรช่วยเลย ถ้ามีเสียงเคาะประตูตอนกลางคืนแล้วคนที่อยู่หน้าประตูเป็นพี่ของคุณแต่พี่ของคุณก็โทรหาคุณจากที่อื่นพร้อมกันคุณจะเปิดประตูไหม บางครั้ง ความหวังดีอาจนำภัยมาสู่ตัวเอง เรื่องราวนี้จะทำให้คุณสงสัยว่าคนที่คุณไว้ใจที่สุดอาจไม่ใช่ คนอีกต่อไป กุญแจบ้านที่หายไป กลางดึกคืนนั้นลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่นสะเทือน ป่านสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ปลายสายคือพี่ชายของเธอ ป่านเปิดประตูให้หน่อยพี่ลืมกุญแจ เธอขมวดคิ้วหันไปมองนาฬิกา 2:30 ทำไมกลับดึกขนาดนี้ เธอถามพลางลุกจากเตียง เสียงพี่ชายหัวเราะเบาๆ ยาวเลยวันนี้รีบเปิดให้หน่อยหนาวจะแย่ ป่านเดินไปที่ประตูมองผ่านช่องตาแมว ไฟหน้าบ้านสลัวพี่ชายยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดิมใบหน้าดูอิดโรย เธอเอื้อมมือปลดล็อกแต่ชะงักไปชั่วครู่ อะไรบางอย่างดูแปลก มือของพี่ชาย มันซีดขาวผิดปกติ นิ้วเรียวยาวเกินไปขยับไหวช้าๆราวกับไม่ใช่ของมนุษย์ หัวใจป่านเต้นระรัว พี่ เธอพูดเสียงเบา รอยยิ้มของเขาดูกว้างเกินจริงมุมปากยกสูงผิดธรรมชาติ แล้วเธอก็เห็น ข้างหลังพี่ชายมีใครบางคนยืนอยู่ในเงามืด ใบหน้าซีดเผือดดวงตากลวงโบ ป่านถอยหลังหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงเคาะประตูดังขึ้นถี่รัว ป่านเปิดประตูให้พี่ เสียงนั้นเปลี่ยนไป มันแหบพร่าลึกต่ำอย่างน่าขนลุก มือซีดเผือดนั่นค่อยๆเลื่อนลงมาจับลูกบิด ป่านก้าวถอยหลังสุดแรงเสียงหัวใจเต้นโครมครามในอก ลูกบิดประตูหมุนช้าๆแม้ว่าเธอไม่ได้ปลดล็อก เหมือนมีแรงบางอย่างกดดันจากอีกฝั่ง เธอกลั้นหายใจมือสั่นระริก พี่นี่มันอะไร เสียงนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับมาแผ่วเบา ป่านเปิดเถอะ เสียงของพี่ชายแต่ไม่ใช่เสียงของเขา มันเย็นเยียบแปลกประหลาดเหมือนไม่ได้ออกจากลำคอของมนุษย์ ป่านสั่นไปทั้งตัวมองผ่านช่องตาแมวอีกครั้ง พี่ชายยังยืนอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเขา มันขยับแล้ว เงาดำทะมึนโผล่พ้นออกมาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น ป่านหอบหายใจถอยหลังจนชนผนัง เสียงกระซิบลอดผ่านช่องประตู เปิดให้พี่เดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นไฟทั้งบ้านดับพรึบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท และเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ปัง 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 ป่านปิดตาแน่นตัวสั่นสะท้าน แล้วจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เธอกรีดร้องแทบหยิบมันไม่ติด หน้าจอสว่างวาบชื่อที่ปรากฏบนสายเข้า พี่ชาย แต่พี่ชายของเธอยังคงยืนอยู่หน้าประตู มือซีดขาวยังจับลูกบิดแน่น และเสียงเคาะก็ไม่เคยหยุดลงเลย ป่านตัวแข็งทื่อรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้กับที่ เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุดเธอกลืนน้ำลายฝืดเฟือนก่อนจะค่อยๆกดรับสาย ป่าน เสียงพี่ชายจริงๆแต่มันดังมาจากโทรศัพท์ไม่ใช่จากหน้าประตู เธอหอบหายใจรีบถามเสียงสั่นพี่อยู่ไหน ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบกลับมา พี่เพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน เลือดในกายป่านเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง เธอแทบไม่กล้าหันกลับไปมองประตู พี่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านเหรอ ปลายสายเงียบไปอีกครั้งแล้วเสียงของพี่ชายก็ดูสับสน อะไรนะไม่สิพี่เพิ่งออกจากออฟฟิศ ป่านแทบปล่อยโทรศัพท์หลุดมือ สิ่งที่อยู่หน้าบ้านไม่ใช่พี่ชายของเธอ เสียงเคาะประตูเงียบไปทันที ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เธอรวบรวมความกล้าค่อยๆก้าวถอยหลังหัวใจเต้นโครมคราม แล้ว เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากอีกฟากของประตู เสียงนั้นแหบพร่าบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่ของมนุษย์ ป่านกรีดร้องตามรีบคว้าพระเครื่องที่หัวเตียงมากำแน่น เธอไม่กล้าขยับไม่กล้ามอง แล้วจู่ๆ เสียงกรีดร้องก็หยุดลง เงียบสนิท เธอหอบหายใจแทบขาดใจมือกำพระเครื่องแน่นจนรู้สึกเจ็บ ก้าวถอยหลังช้าๆหวังจะหนีไปที่ห้องนอนแล้วล็อกตัวเองไว้ข้างใน แต่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากหลังประตู ป่านเปิดประตูให้พี่หน่อย มันยังอยู่ตรงนั้น ป่านยืนตัวแข็งหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดออกมา เสียงกระซิบนั้นเย็นเยียบแผ่วเบาแต่กลับดังชัดเจนในหูของเธอ ป่านพี่หนาวเปิดให้พี่เถอะ น้ำเสียงออดอ้อนเหมือนพี่ชายจริงๆ แต่เธอรู้ดีมันไม่ใช่พี่ของเธอ เธอหลับตาแน่นพยายามตั้งสติมือสั่นเทาเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง หน้าจอยังคงเปิดค้างอยู่สายยังไม่ถูกตัด พี่อยู่ไหนแล้วเธอถามด้วยเสียงสั่นเครือ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เสียงพี่ชายจะตอบกลับมา อีก10 นาทีถึงบ้านทำไมเหรอ น้ำเสียงของพี่ชายฟังดูเป็นปกติ แต่เขาอยู่หน้าบ้านแล้ว ป่านกัดฟันแน่นพยายามสะกดกลั้นความหวาดกลัว เธอสูดลมหายใจลึกๆพยายามเพ่งสมาธิไปที่พระเครื่องในมือ ทันใดนั้นเอง เสียงลูกบิดขยับอีกครั้ง คราวนี้แรงขึ้นเร็วขึ้นราวกับบางสิ่งด้านนอกหมดความอดทน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่เสียงมือแต่มันดังเหมือน เล็บยาวๆกรีดไปตามเนื้อไม้ ป่านสะอื้นกลั้นเสียงร้องแทบไม่ไหว แล้วจู่ๆ เธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงนั้นแหลมเล็กพิกลพิการราวกับเสียงของเด็กและคนแก่รวมกัน ป่านไม่ต้องกลัว พี่แค่อยากเข้าบ้าน เธอกรีดร้องสุดเสียงวิ่งกลับเข้าไปในห้องนอนแล้วปิดประตูล็อกแน่น ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มมือกำพระเครื่องจนแน่น เธอได้ยินเสียงข้างนอกแว่วมาอีกครั้ง เสียงฝีเท้าค่อยๆถอยออกจากประตูหน้า มันกำลังจากไปแล้วหรือว่า เธอกลั้นหายใจเงี่ยหูฟัง เงียบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง แต่ก่อนที่เธอจะได้ผ่อนลมหายใจออกมา เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้เตียงของเธอเอง ป่าน พี่เข้ามาแล้วนะ เลือดในกายป่านเย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็ง เธอเบิกตากว้างร่างกายแข็งทื่อ เสียงนั้น ดังมาจากใต้เตียงของเธอเอง เธอกลั้นหายใจพยายามไม่ขยับตัว เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง ใต้เตียงเงียบสนิทไม่มีการเคลื่อนไหว แต่เธอรู้สึกได้ มันอยู่ตรงนั้น เธอขยับมือช้าๆคว้าโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างหมอน ปลายสายยังเชื่อมต่อกับพี่ชายอยู่ เธอพยายามคุมเสียงให้ปกติที่สุดกระซิบเบาๆ พี่รีบกลับมา แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ เสียงขยับใต้เตียงดังขึ้น กรึกกรึก เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวอยู่ในเงามืด เธอข่มใจสูดหายใจลึกแล้วตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เธอจะมองลงไปใต้เตียง มือของเธอสั่นระริกหัวใจเต้นรัวแทบทะลุอก เธอค่อยๆโน้มตัวลงจากเตียงชะโงกหน้าลงไปช้าๆ ดวงตาของเธอปรับเข้ากับความมืด เธอเห็นบางอย่าง เธอเอง ร่างของเธอนอนขดตัวอยู่ใต้เตียง ดวงตากลวงโบริมฝีปากแสยะยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ และก่อนที่เธอจะทันได้กรีดร้อง ตัวเธอใต้เตียงก็พูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา ป่านขึ้นไปนอนบนเตียงสิ ป่านแทบหยุดหายใจ ร่างใต้เตียงกำลังจ้องมองเธอ ดวงตากลวงโบสะท้อนแสงสลัวของไฟถนนจากนอกหน้าต่าง ริมฝีปากมันขยับช้าๆเหมือนจะพูดอะไรอีก แต่ก่อนที่เสียงน่าสะพรึงนั้นจะดังขึ้น ป่านกระโจนกลับขึ้นเตียง เธอดึงผ้าห่มคลุมโปงมือกำพระเครื่องแน่นจนแทบแตก เธอพยายามบอกตัวเองว่าเธอแค่ฝันไป แต่มันไม่ใช่ความฝัน เพราะเธอยังได้ยิน เสียงหายใจของใครบางคนใต้เตียง ช้าหนักลึก เหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เธอพยายามโทรหาพี่ชายแต่มือสั่นจนแทบกดปุ่มไม่ถูก ปลายสายดังขึ้นหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็มีเสียงรับสาย ป่าน เสียงพี่ชายจริงๆ เธอสะอื้นรีบกระซิบ พี่ รีบมาช่วยป่านที ใต้เตียง ป่าน เสียงพี่ชายขาดหายไปครู่หนึ่ง แล้วเขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงแปลกไป พี่อยู่ข้างล่างแล้วเปิดประตูให้พี่หน่อย ป่านตัวแข็ง โทรศัพท์ในมือสั่นระริก เธอกลืนน้ำลายฝืดๆหันไปมองประตูห้องนอนที่ล็อกไว้แน่น ข้างนอกเงียบสนิท แต่แล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ป่านเปิดประตูให้พี่หน่อย เสียงเดียวกับที่เธอได้ยินหน้าบ้านเมื่อครู่ เธอส่ายหัวร้องไห้สะอื้น นี่มันอะไรกัน ไหนคือพี่ชายที่แท้จริงของเธอ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก คราวนี้พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ และจากใต้เตียง เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นอีกครั้ง ป่านลงมานอนกับพี่สิ ป่านตัวสั่นสะท้านน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงหัวเราะจากหลังประตูยังดังอยู่ เสียงกระซิบจากใต้เตียงก็ยังคงอยู่ เธอรู้แล้วเธอหนีไม่ได้ ไม่ว่าข้างนอกหรือข้างล่าง มันกำลังรอเธออยู่ มือของเธอกำโทรศัพท์แน่นพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย พี่พี่อยู่ไหนกันแน่ เงียบ ไม่มีเสียงตอบจากปลายสาย แต่สิ่งที่เธอได้ยินแทนคือ เสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นล่างของบ้าน ฝีเท้านั้นหนักแน่นค่อยๆเดินขึ้นบันไดมาช้าๆ ตึกตึกตึก หัวใจป่านเต้นระรัวเธอขยับถอยไปชิดหัวเตียง เสียงฝีเท้าหยุดลงที่หน้าห้องของเธอ ป่านเปิดประตูให้พี่ เสียงนี้ต่างออกไป มันคือเสียงของพี่ชายเธอจริงๆ น้ำเสียงเหนื่อยล้าสับสนและเต็มไปด้วยความกังวล ป่านสะอื้นหัวใจเต็มไปด้วยความสับสน พี่จริงเหรอ เธออยากเชื่ออยากให้มันเป็นพี่ชายจริงๆ แต่มือของเธอไม่กล้าขยับปลดล็อก เพราะขณะเดียวกันนั้นเอง ใต้เตียงบางอย่างก็เริ่มขยับตัว กรึกกรึก เสียงเล็บยาวๆครูดกับ ป่านตัวสั่นระริกหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงครูดใต้เตียงดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนบางสิ่งกำลังขยับตัวเข้าใกล้ เธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาแหบพรากและเย็นเยียบ ป่านลงมานอนกับพี่สิ เธอกัดฟันแน่นน้ำตาไหลพราก เธอรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะอยู่ใต้เตียงมันไม่ใช่พี่ชายของเธอ แต่ขณะเดียวกัน เธอก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่หลังประตูคือพี่ชายตัวจริงหรือไม่ เธอสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมสติ มือของเธอสั่นเทากำพระเครื่องไว้แน่น เธอเหลือทางเลือกเดียวเท่านั้น เธอจะต้องเสี่ยง ป่านสูดหายใจลึกก่อนจะตะโกนออกไป พี่ ถ้าพี่จริงตอบคำถามป่านมา พี่เคยให้ป่านสัญญาอะไรไว้ตอนเด็ก เสียงจากหลังประตูเงียบไปครู่หนึ่ง แต่แล้วน้ำเสียงที่เธอคุ้นเคยก็ตอบกลับมาอย่างหนักแน่น อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้า ไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ตาม ป่านเบิกตากว้าง เธอจำได้ ตอนเด็กๆพี่ชายเคยบอกเธอไว้เสมอเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เธอกัดฟันแน่นตัดสินใจลุกพรวดจากเตียง และในจังหวะนั้นเอง มือซีดขาวจากใต้เตียงก็คว้าข้อเท้าของเธอไว้ ป่านกรีดร้องรีบดึงขาออกเต็มแรง เธอไม่กล้าหันกลับไปมองแต่รับรู้ได้ว่ามันพยายามลากเธอลงไปข้างล่าง เสียงครูดเสียงขยับของบางสิ่งใต้เตียงดังขึ้นรัวเร็ว ป่านสะบัดตัวออกวิ่งไปที่ประตู เธอเปิดกลอนสุดแรงพร้อมกระโจนออกจากห้องไปข้างนอก และตรงหน้าของเธอ พี่ชายของเธอยืนอยู่จริงๆ เขาอยู่ที่นั่นจริงๆ ดวงตาตกใจเมื่อเห็นเธอหน้าซีดเผือดตัวสั่นเทา ป่าน เป็นอะไร เธอสะอื้นโผล่เข้ากอดเขาแน่น ข้างหลัง ในห้องของเธอ เสียง บางสิ่ง ดังขึ้นครั้งสุดท้าย เสียงขยับของร่างผิดรูปเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ป่านหันกลับไปมอง ใต้เตียงของเธอว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นอีกแล้ว แต่เธอรู้ มันอาจจะยังไม่ไปไหน